สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับครัวแม่ผึ้ง วันนี้มีวิธีการเลือกมะระแบบง่ายๆ และทำอย่างไรไม่ให้ขมมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาดูวิธีการเลือกมะระอย่างไรไม่ให้ขม ง่ายมากเลยค่ะ ต้องเลือกลูกที่อวบๆสีเขียวสดนะคะ แล้วก็ริ้วรอยใหญ่ๆแบบนี้ แสดงว่ามะระโตเต็มที่เนื้อก็จะไม่ขมมากนะคะ และที่สำคัญเนื้อจะต้องแข็งมีความสดใหม่ ก่อนที่จะนำไปทำอาหารนะคะ ก็ต้องนำมาหั่นก่อน แล้วก็จะมีวิธีการทำให้มะระไม่ขม แม่ผึ้งก็จะกวานไส้สีขาวๆออกมาให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือเลยเพราะว่าตรงไส้สีขาวๆนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้เกิดความขม การใช้ด้ามช้อนสแตนเลสแบบนี้ก็จะช่วยให้สะดวกมากขึ้นนะคะ เรามาดูวิธีง่ายๆในการช่วยลดความขมของมะระ แม่ผึ้งจะใช้เกลือเป็นตัวช่วยค่ะ ขัดเบาๆไปให้ทั่วผิวของมะระเลยนะคะ ยิ่งตรงเนื้อด้านในให้ขัดเยอะๆหน่อยค่ะ เกลือจะได้ช่วยดึงเอาเยื่อขาวๆออกมาด้วย ต่อจากนั้นก็ให้นำไปแช่น้ำเกลือนะคะ แม่ผึ้งจะใช้เกลือ 1 ช้อนโต๊ะผสมกับน้ำ นำมะระไปแช่ในน้ำเกลือ 10-15 นาทีค่ะ เพื่อช่วยลดความขม ถ้าใครชอบทานเมนูมะระผัดไข่ต้องทำวิธีนี้เลยนะคะ ขูดเอาไส้สีขาวๆของมะระออกมาให้หมดเลยค่ะ นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆตามชอบ จะทำเป็นเมนูมะระผัดไข่กุ้งแช่น้ำปลาหรือทานกับก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยเลยค่ะ ใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะลงไปค่ะ ขยำเบาๆให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อให้เกลือช่วยลดความขมของมะระ นี่ค่ะ เกลือละลายเรียบร้อยแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อมาแม่ผึ้งก็นำไปแช่น้ำเกลือ แล้วมาดูเคล็ดลับที่คุณไม่เคยรู้นะคะ เราแค่บีบน้ำมะนาวลงไปเล็กน้อย แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็จะช่วยลดกลิ่นแล้วก็ความขมของมะระได้เป็นอย่างดี แค่นำไปล้างน้ำนะคะ เราก็สามารถนำไปทำเมนูอร่อยๆตามชอบได้ทุกเมนูเลยจ้ะ อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ แล้วเรามาทำเมนูอร่อยพร้อมกับสาระดีๆด้วยกันทุกวันเลยค่ะ